ปัญหาบ้าน101วันนี้ถามกันมาเยอะปัญหาฟองอากาศที่ขึ้นบนปูนหลังจากฉาบลงไปเริ่มกันเลยนะฮะจะฉาบปูนลงไปบนพื้นนี้นะฮะผมจะบ่มน้ำลงไปบนพื้นให้ทั่วนะฮะให้อิ่มน้ำสมมติเราจะฉาบพรุ่งนี้นะฮะกลางคืนเราเอาน้ำมาเทราดไว้เลยให้เปียกชุ่มนะครับสังเกตนะฮะมันจะมีปุดปุดปุดขึ้นมานะฮะก็คือพื้นเดิมเนี่ยมันมีรูพรุนนะครับทำให้เวลาเราฉาบปูนลงไปเนี่ยมันจะไปดูดน้ำจากในปูนนะฮะทำให้เป็นฟองอากาศขึ้นมานะครับ ก่อนเริ่มงานก็เอาน้ำมันลูบบนผิวหน้ามันอีกสักทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะทำเทียบให้ดูนะฮะครึ่งหนึ่งเราลดน้ำนิดเดียวแล้วฉาบปูนลงไปอีกครึ่งหนึ่งเราลดน้ำเต็มที่ครับ แผงที่ลดน้ำน้อยนะฮะฟองอากาศขึ้นเยอะมากนะฮะส่วนอีกครึ่งแผงนะครับที่เราลดน้ำเต็มอิ่มนะครับสังเกตได้ว่าฟองอากาศลดลงชัดเจน จากนั้นเรามาดูวิธีแก้กันถ้าเป็นฟองอากาศจะทำยังไงพอมันเริ่มแห้งนะฮะเอาเกียงนะฮะกดรีดมันให้แตกไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็ skim coat ทับไปอีกทีนะฮะ อ๋อยังมีฟองอากาศขึ้นอยู่เราก็รีดให้แตกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ skim ทับไปเรื่อยๆอีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้พื้นปูน skim coat ที่สวยเนียนกริบนะฮะ พร้อมลงน้ำยาเคลือบต่อไปได้เลย